หนังสือ AMi ทะลุมิติความลับโลกทิพย์คืนแรกที่ USA นิยายเรื่องสั้น ฉันทะลุมิติได้ไปอีกโลกมิติที่สามที่เรียกว่าโลกทิพย์ ฉันเห็นชีวิตของผู้คนในมิติที่นั้นพวกเขามีความแตกต่างจากมนุษย์มาก ความลับที่มนุษย์ไม่รู้วิธีการเนรมิต การส่งกระแสจิต จิตเป็นผู้กำหนดเลือกสถานที่จิตกำหนดเนรมิตสรรพสิ่ง คืนหนึ่งในวันแรกที่มาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเมืองอเวลอน นิวเจอร์ซีย์ คืนนั้นอากาศแสนหนาวลมพัดแรงมากความแรงของลมทำให้ใบไม้ปลิวไหวไปมาธงประจำชาติที่ติดไว้ตามบ้านสะบัดสั่นไหว ขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านจุดเริ่มต้นจากคำทักทายที่ส่งให้ลุงชายแก่คนหนึ่งเป็นเหตุนำพาให้เดินทางข้ามไปอีกโลกมิติหนึ่ง ทำให้เจอสิ่งมหัศจรรย์มากมาย ทั้งหมดนี้อยู่ในเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ฉันเขียนเรื่องสั้นนี้ขึ้นมาในขณะเวลาเย็นใกล้หกโมงเย็นที่อากาศภายนอกหนาว เย็นจนถึงมือไม้สั้นมันหนาวถึงขั้วหัวใจ ฉันกำลังหนาวมากมือของฉันมันเย็นถึงซีดเหลืองความหนาวเย็นมันทำให้ฉันสั้นจับใจหากจับไปที่มือของฉันมันเหมือน คนกำลังจะไปจากโลกใบนี้มันเย็นมากมือของฉันมันเย็นและเหลืองไปทั่ว มีเสียงของโจคนรักของฉันดังเข้ามาในหูของฉัน ทำไมมือคุณเย็นและเหลืองมาก เหมือนคนที่จากไปแล้ว คำพูดของเขาทำให้ฉันหันมามองหน้าของเขา เขาพูดพร้อมกับยืนมือมาจับที่มือของฉันและลูบมือของฉันไปมาเพื่อทำให้ฉันอบอุ่น สำหรับฉันผู้ที่ไม่เคยใช้ชีวิตในต่างประเทศและมีอุณหภูมิที่ติดลบมากๆขนาดนี้ ฉันไม่เคยเจออากาศหนาวมากมันหนาวสุดใจอยากตะโกนร้องออกไป ฉันไม่ชอบมันเลย ในขณะที่ฉันคิดกับตัวเองอยู่นั้นโดยไม่ได้ตอบคำถามของโจโดยฉันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะสีน้ำตาลและมีเก้าอีกสามตัวอยู่ใกล้ๆเป็นมุมทำงานของฉันในบ้านหลังนี้เขาไม่ได้นั่งกับฉันเมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็เดินไปที่ห้องครัวเพื่อเตรียม อาหารมื้อเย็น ฉันกำลังนั่งเตรียมจะเขียนหนังสือเรื่องใหม่และฉันก็พลางคิดถึง คืนแรกที่ฉันมาถึงที่นี่และสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดมาก่อนว่าฉันได้เจอสิ่งนี้ที่นี่เมืองนอกเมืองนามาถึงที่นี่ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของฉันในประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศที่สร้าง นักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังหลายคนมีแต่ผู้คนทันสมัยฉันไม่อยากเชื่อเรื่องนี้มันได้ เกิดขึ้นกับฉันที่เมืองแห่งผู้พัฒนาแล้วประเทศที่เข้าสู่ยุคเทคโนโลยี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันทะลุมิติได้ไปอีกโลกมิติที่สามหรือโลกทิพย์ ฉันเห็นชีวิตของผู้คนในมิติที่นั้น พวกเขามีความแตกต่างจากมนุษย์มากนี่ฉันเจอกับตัวฉันมันเกิดขึ้นจริงหรือมัน เป็นเรื่องแค่ความฝัน ฉันถามตัวเอง มันเป็นเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์แปลกๆฉันได้เดินทางไปในเมืองหนึ่งที่ไม่ใช่โลกใบ นี้ฉันคิดว่านั้นคือโลกทิพย์หรือเมืองลับแลของที่นี่เมืองนี้อยู่ใกล้ทะเลฉันเจอเรื่องแปลกหลายเรื่องทั้งเหตุการณ์ชายหาดผู้คนที่ฉันเห็นที่ชายหาดที่ฉันเข้าใจว่าเป็นมนุษย์แต่มันไม่ใช่เลยทะเลนำพาบางสิ่งมาให้ฉันเพียงแค่ฉันคิด คืนแรกฉันเจอดีเป็นเรื่องแปลกความลับของโลกทิพย์ฉันได้ท่องโลกมิติที่สามโลกทิพย์เมืองลับแลมีความพิเศษมากมายที่มนุษย์ไม่รู้ความลับเหล่านี้ผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์ พวกเขาไม่ใช้ภาษาคำพูดแต่พวกเขาใช้เพียงแค่ส่ง กระแสจิตความคิดถึงกันพวกเขาใช้ความคิดและการอธิษฐานจิตสร้างสิ่งต่างๆความคิดที่ฉันส่งออกไปเขารู้ภายใจจิตใจของฉันสิ่งที่ฉันคิดมันคือพลังงาน โลกทิพย์สื่อสารกันด้วยกระแสจิตแห่งความคิด และยังมีเรื่องราวการรอคอยความรักในอดีตชาติ วิถีชีวิตแห่งความรักในมิติวิเศษนี้พวกเขาเป็นเพียงดวงวิญญาณแต่กลับมีความรักในอดีตชาติ ความลับที่มนุษย์ไม่รู้จิตเป็นผู้กำหนดเลือกสถานที่จิตกำหนดเนรมิตสรรพสิ่ง ฉันได้ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในมิติแห่งโลกทิพย์หลายสถานที่ฉันเข้าไปในสถานที่บำบัดรักษาดวงจิตหรือดวงวิญญาณซึ่งเป็นโรงพยาบาลในมิติโลกทิพย์และฉันยังได้เห็นบ้านเรือนในมิติที่นี่มีหลายดวงจิตวิญญาณไม่รู้ว่าตนตายแล้วและวิธีการฝึกพลังจิตในมิติแห่งโลกทิพย์มันวิเศษมหัศจรรย์มาก เนื้อหานิยายเรื่องสั้นเล่มที่หนึ่งจะพาไปท่องสถานที่ต่างๆในมิติโลกทิพย์ความลับที่ จะทำให้ตื่นรู้พลังงานรอบโลกใบนี้และวิถีชีวิตของดวงจิตวิญญาณในมิติแห่งนี้ อ่านจบตื่นรู้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ผู้เขียนจัดทำนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาหวังว่าผู้อ่านจะได้ประโยชน์นำไปปรับใช้กับชีวิต สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตเข้าใจกฎธรรมชาติของจิตที่อยู่ภายในของเราจิตนี่คือ เจ้านายชีวิตหากเราอยู่เหนือจิตชีวิตเราย่อมมีแต่ความสุขความราบรื่นสงบสุขและกำหนดทิศทางของชีวิตให้ไปสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จในชีวิตได้ สารบัญ ตอนที่หนึ่ง คำพูดพาข้ามทะลุมิติเมืองลับแล ตอนที่สอง มิติใหม่ร่างกายฉันเปลี่ยนแปลงไปความคิดเนรมิตชีวิต ตอนที่สาม ดวงวิญญาณผู้รอคอยคนรักในอดีตชาติ ตอนที่สี่ วิถีแห่งมิติทิพย์โลกดวงวิญญาณจิตเป็นผู้กำหนดเลือก ตอนที่ห้า ตายแล้วเป็นดวงจิตผู้ไม่รู้ว่าตายแล้วดวงจิตนำพาไปมิติใหม่ ตอนที่หกสถานที่ฝึกจิตโลกทิพย์ไม่มีแบ่งแยกสาเหตุที่มนุษย์แตกต่าง ตอนที่เจ็ดลักษณะผู้มีจิตละเอียดจิตบริสุทธิ์ผู้นำดวงจิตแห่งโลกทบ ตอนที่แปดฝึกส่งกระแสจิตความลับพลังจิต ตอนที่เก้าขั้นตอนฝึกจิตนามพาชีวิตการส่งกระแสจิตดึงดูดสิ่งต่างๆตอนที่สิบหลงติดในภาพลวงตาเปิดขุมทรัพย์ภายในตัวมนุษย์ ตอนที่หนึ่งคำพูดพาข้ามทะลุมิติเมืองลับแล ฉันได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเก่าหลังหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเมืองอวลอน นิวเจอร์ซีย์ ยู เอส เอ ช่วงที่มีโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกบ้านหลังนี้คาดว่ามีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปีมีการปรับปรุงหลายครั้งคนรักของฉัน สามีปัจจุบัน เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สามเดือน ฉันเป็นคนไทยย้ายเข้ามาอาศัยอยู่กับคนรักคนรักของฉันเขามีชื่อว่า โจซึ่งเป็นสามีของฉันเองเป็นชายชาวสหรัฐอเมริกันโดยกำเนิด โดยในขณะที่ฉันย้ายมาอยู่กับเขาใหม่ๆ ฉันกับเขาพวกเรายังไม่ได้แต่งงานกัน พวกเราอยู่ด้วยกันในฐานะคู่หมั้นซึ่งก็เหมือนคู่รักที่ยังไม่แต่งงานทั่วไปฉันมาอาศัยอยู่กับเขาได้เจอเรื่องแปลกมหัศจรรย์หลายเรื่อง ฉันเข้ามาอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเมืองอวโล นิวเจอร์ซีย์เดือนแรกที่บ้านหลังเก่าวันแรกที่มาถึงที่เมืองนี้โจคนรักของฉันเขาต้อนรับฉันเป็นอย่างดีดูแลฉันทั้งอาหารและเสื้อผ้าที่ฉันใส่ฉันมาถึงวันแรกเจออากาศหนาวในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาที่ฉันเข้ามาอาศัยอยู่ที่เมืองนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแต่สำหรับโจเขาเป็นคนที่นี่เขามักบอกกับฉันเสมอว่าอากาศไม่หนาวเลยกำลังอบอุ่นเย็นสบายแต่สำหรับฉันแล้วมันหนาวมากโดยเฉพาะคืนแรกที่ฉันมาถึงมันหนาวมากฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันทำไมฉันถึงได้หนาวขนาดนั้นซึ่งโดยทั่วไปแล้วสำหรับฤดูใบไม้ผลิอากาศจะไม่หนาวมาก แต่เมื่อฉันมาถึงบ้านหลังนี้ฉันกลับรู้สึกเย็นและหนาวอย่างมากมีลมพัดเย็นตลอดเวลาอากาศเย็นเยือกเหมือนโรงน้ำแข็งฉันไม่สามารถอธิบายสภาพอากาศได้อย่างชัดเจนว่าทำไมอากาศมันถึงทั้งเย็นทั้งหนาวมาก เมื่อมาถึงวันแรกโจเขาก็พาฉันทัวร์เดินชมรอบเมืองซึ่งเป็นเมืองเล็กๆสามารถเดินไปได้และเมืองนี้อยู่ติดทะเลมีอาคารบ้านเรือนปลูกห่างกันเล็กน้อยและอยู่ใกล้ชายหาดไม่ถึงสองไมล์ก็สามารถมองเห็นทะเล อาคารบ้านเรือนที่ปลูกเป็นการค้าพาณิชย์ถูกสร้างขึ้นมีลักษณะความสูงไม่เกินสองชั้นและสำหรับบ้านเรือนพักอาศัยที่นี่ไม่มีรั้วล้อมรอบตัวบ้านเหมือนบ้านในประเทศไทยเป็นบ้านที่มีพื้นที่เปิดอยู่ติดถนนทั้งหลังครัวเรือน ฉันสังเกตเห็นบ้านเรือนทุกหลังจะต้องมีถนนผ่านหน้าบ้านไม่ว่าตรอกซอกซอยเล็กหรือใหญ่ล้วนแล้วมีถนนเล็กๆสร้างให้มีการเดินทางสะดวกสบายสำหรับบ้านแต่ละหลังโดยมีถนนใหญ่เส้นสายหลักมีช่องทางเดินรถสองเลนคู่ขนาด โดยเมืองนี้มีความสงบเงียบสวยงามมาก มีร้านค้าสำหรับให้ช้อปปิ้งและมีร้านอาหารติดๆกันให้เราได้เลือกใช้บริการฉันและโจพวกเราเดินไปทั่วเมืองและไปจบที่ชายหาดหลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางกลับบ้าน มาถึงตอนนี้เรื่องแปลกที่ฉันเจอหลังจากฉันเดินเที่ยวทั่วเมืองนี้คืนแรกที่เมืองนี้ขณะที่ฉันอยู่หน้าบ้านช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสำหรับที่นี่ยังไม่มืดท้องฟ้ายังสว่างเรื่องมันเกิดขึ้นจากการทักทายคนแปลกหน้าของฉันในยามค่ำคืน ฉันทักทายชายแก่คนหนึ่งฉันเข้าใจว่าเป็นเพื่อนบ้านหรือญาติของโจคนรักของฉันฉันทักทายเขาโดยการทักทายของฉันถือเป็นเรื่องปกตินิสัยของฉันเพราะฉันชอบพูดคุยโดยเฉพาะที่ต่างประเทศและว่าฉันคิดว่าการเรียนรู้ภาษาที่ดีที่สุดคือการฝึกพูดภาษาบ่อยๆและการทักทายถือเป็นการแสดงความเป็นมิตรภาพที่ดีพร้อมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสในแบบฉบับคนไทยยิ้มสยามนี่คือนิสัยของฉันและเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มาเล่าต่อในคืนวันแรกที่ USA ฉันเห็นลุงชายแก่ซึ่งลุงชายแก่กำลังเดินมุ่งหน้าเข้ามาข้างบ้านที่ฉันพักอาศัยโดยเขามาจากถนนฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่ฉันพักอาศัยเขาเดินมาทางฉันเพื่อมุ่งไปที่บริเวณด้านหลังบ้านที่ฉันอยู่โดยเขาต้องเดินผ่านไปทางด้านข้างของตัวบ้านฝั่งทิศใต้ของบ้านที่ฉันพักอยู่ ตอนนั้นฉันเข้าใจว่าเขามีบ้านอยู่แถวนี้และกำลังเดินทางไปบ้านหลังที่อยู่ติดกับบ้านที่ฉันพักอาศัยอยู่ซึ่งเป็นบ้านอยู่ด้านหลังโดยขณะนั้นฉันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านฉันนั่งอยู่เพียงคนเดียวส่วนโจคนรักของฉันเขาเดินเข้าไปในบ้านเพื่อไปเอาน้ำดื่มมาให้ฉัน เมื่อลุงชายแก่เดินเข้ามาใกล้ฉันฉันสังเกตเห็นหลังของเขาดูค่อมลงเล็กน้อยเหมือนคนแก่ทั่วไปมักจะมีหลังคอมงอเขาสวมเสื้อยืดคอปกแขนสั้นสีขาวสวมกางเกงวอร์มขายาวสีน้ำเงินอ่อนฉันคิดว่าลุงแก่ท่านนี้น่าจะมีอายุประมาณเจ็ดสิบปีเขาเดินช้าๆพร้อมกับก้มหน้ามองที่พื้นดินเมื่อเขาเดินมาถึงฉันก่อนที่จะเดินผ่านไปฉันเป็นผู้เริ่มทักทายเขาก่อนให้พร้อมกับส่งรอยยิ้มให้ด้วยมิตรภาพดีๆโดยหลักการคำกล่าวคำทักทายสำหรับคนฝรั่งทั่วไปแล้วผู้ที่ไม่รู้จักหรือคุ้นเคยกันมาก่อนฝรั่งพวกเขามักทักทายกันด้วยคำว่า Hello มากกว่า Hi แต่สำหรับฉันแล้วฉันมักทักทายกับทุกคนด้วยคำสั้นๆว่า Hi ลุงชายแก่ที่ฉันทักทายเขาเมื่อเขาได้ยินเสียงของฉันเรียกเขาเงยหน้ามองฉันเพียงเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้หยุดเดินเขาคงเดินต่อไปอย่างช้าๆโดยเดินผ่านฉันไปและไม่หันกลับมามองฉันอีกโดยเขายังคงเดินช้าๆไปเรื่อยๆฉันส่งคำทักทายครั้งที่สองก่อนที่เขาจะเดินผ่านไปไกล Hello how are you คราวนี้ลุงชายแก่หันหน้ากลับมาหาฉันและหยุดเดิน ฉันมองไปที่ใบหน้าของลุงชายแก่มีแสงสว่างสาดส่องไปที่ใบหน้าของเขาฉันจำใบหน้าเขาได้ดีเขามีใบหน้าดูสงบเรียบไม่ยิ้มให้ฉันเลยแต่มีดวงตาที่จ้องเขม็งมาที่ฉันเขาส่งภาษาดวงตาให้ฉันดวงตาที่มองมาที่ฉันไม่มีแววตาเลยใบหน้าสีซีดแก้มเป็นหลุมมีเนื้อนูนออกมาตามใบหน้า ลุงชายแก่เดินมาทางฉันและเขาก็หยุดนิ่งเขาพูดอะไรหลายคำ แต่ฉันฟังไม่ออกมันเป็นภาษาที่ฉันไม่รู้จักไม่ใช่ภาษาอังกฤษเสียงออกมาจากปากของชายแก่แต่ทำไมปากของเขาไม่ขยับเลยแต่กลับมีเสียงลอดออกมาทำให้ฉันได้ยินเสียงแต่เสียงมันเบามากเป็นภาษาที่ฉันไม่เข้าใจและภาษานั้นก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ฉันฟังไม่เข้าใจฉันทำได้แค่ยิ้ม เมื่อฉันไม่เข้าใจ ลุงชายแก่พูดโดยไม่ยิ้มให้ฉันเลยใบหน้าคงสงบนิ่งเมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็ส่ายหน้าไปมาและเดินกลับไปด้านข้างหลังบ้านที่ฉันพักอาศัยและหายเข้าไปข้างไหลจากนั้นฉันได้ยินเสียงร้องดังเสียงชายคนนั้นเหมือนเสียงของโจคนรักของฉันช่วยฉันทีเข้ามานี้ เสียงนั้นมาจากบริเวณหลังบ้านที่ฉันพักอาศัยฉันจึงเดินตามเสียงไป โดยฉันเข้าใจว่าเสียงนั้นเป็นเสียงโจคนรักของฉันเขาอยู่ที่นั่นกำลังเรียกฉันให้ไปที่นั้นฉันเดินเข้าไปในระหว่างที่ฉันเดินเข้าไปตามเสียงเรียกตลอดทางเดินมีลำแสงสว่างจ่าไปทั่วมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่บ้านที่ฉันอยู่ก็มองไม่เห็นเลย เมื่อเดินผ่านลำแสงเข้าไปด้านในนั้นสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของฉันคือบ้านหลังใหญ่สวยงามมีดอกไม้ปลูกรอบบ้านสีหลากหลายมีพืชพันธุ์จำนวนมากถูกจัดเรียงปลูกไว้ติดๆกันเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยปลูกเป็นสวนดอกไม้ และมีพืชผักที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันเดินไปรอบๆบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านที่ฉันอาศัยแต่มันเป็นที่อื่นที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันเดินดูสวนดอกไม้และดูสวนผักที่ถูกปลูกไว้มากมายฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน มันเป็นพืชไม้แปลกๆมีดอกไม้สีเหลืองถูกปลูกเป็นแนวยาวอยู่ข้างรั้วรอบๆบ้านและเมื่อฉันมองไปรอบบ้าน ฉันเห็นพื้นที่บางส่วนไม่มีต้นไม้เลยแต่ถูกตกแต่งด้วยหินสำหรับทำเป็นพื้นทางเดินและเป็นหินสำหรับให้ผู้คนสามารถนั่งพักผ่อนได้ตลอดทางเดินฉันเดินไปตามพื้นหินเพราะฉันไม่ต้องการเดินเหยียบต้นหญ้าที่มีดอกไม้อยู่ด้วย ขณะที่ฉันเดินไปนั้นฉันเหลือบมองไปเห็นมุมน้ำตกและมีทางน้ำไหลเล็กๆเป็นทางน้ำไหลยาวมาจากด้านหลังบ้าน ฉันเดินไปจนถึงบริเวณด้านหน้าของบ้านหลังนั้นฉันยืนดูบ้านนั้นปลูกด้วยทรงบ้านสมัยใหม่สีขาวทำด้วยอิฐประกอบกันเป็นบ้านทั้งหลังมีหน้าต่างล้อมรอบสร้างขึ้นสองชั้นมีเสาใหญ่สองต้นอยู่ด้านหน้าบ้านดูแล้วสง่าสวยงามมากมีความกว้างมากกว่าสามตารางวามีกลิ่นดอกไม้ปลิวมาพร้อมลมพัดเข้ามาที่ใบหน้าของฉันมันหอมแต่ก็ทำให้ฉันขนลุก ฉันเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นและมองหาโจคนรักของฉันพร้อมเรียกโจโจโจฉันพูดสามครั้งแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมาเลย ฉันเดินเข้าไปในบ้านและมองดูรอบๆภายในบ้าน ลักษณะบ้านที่ฉันเห็นภายในมีห้องโถงโล่งใหญ่มีโต๊ะชุดรับแขกตั้งอยู่ขวามือของฉันและมีโต๊ะโชว์เครื่องโบราณสิ่งของการตกแต่งมีลักษณะเหมือนบ้านที่ปลูกกันโดยทั่วไปในโลกมนุษย์ทุกอย่าง ฉันมองไปด้านซ้ายมือของฉันเห็นรูปภาพขนาดใหญ่ตั้งอยู่เป็นรูปชายหนุ่มรูปร่างสูงผิวขาวใบหน้ากลมมีจมูกเป็นสันมีใบหูกางเล็กน้อยคิ้วหนาเข็มปลายคิ้วชี้ขึ้นฟ้าเล็กๆรูปปากเป็นกระจับนูนยิ้มในมุมปากสวมใส่ชุดโบราณสีขาวยาวยุคสมัยหลุยที่สิบสี่ของชาวฝรั่งเศสใบหน้าคล้ายลุงชายแก่ที่ฉันเพิ่งเห็นมาก่อนหน้าแต่ชายหนุ่มคนในรูปนี้เขาแค่อ่อนวัยมากกว่า ในขณะที่ฉันกำลังดูรูปภาพอยู่นั้นมีเสียงคนเดินเบาๆช้าๆมาทางฉันพร้อมพูดขึ้นมาทำไมที่นี่มาได้อย่างไร และปรากฏร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาเหมือนชายแก่ที่ฉันเห็นแต่เขาดูอ่อนวัยกว่าชายแก่ที่ฉันเห็นชายแก่ที่ฉันเห็นมีใบหน้าดูแก่มีอายุประมาณเจ็ดสิบปีแต่ชายหนุ่มที่ฉันเห็นตอนนี้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของฉันเขาดูหนุ่มราวๆยี่สิบห้าปีเขามีหน้าตาเหมือนคนในรูปภาพที่ฉันกำลังมองดูอยู่นี้ ฉันมองดูเขาและพลางคิดอยู่ในใจทำไมไม่เห็นชายแก่และโจคนรักของฉันไปไหนคนนี้คือใครโดยไม่ได้ตอบกลับเขาไป คนที่ฉันกำลังพูดด้วยตอนนี้คือใครลุงชายแก่คนนั้นไปไหนชายหนุ่มคนนี้เป็นใครทำไมเขามีใบหน้าคล้ายลุงชายแก่คนนั้น หนุ่มคนนี้มีใบหน้าตาที่คล้ายเหมือนลุงที่ฉันเพิ่งเห็นเขามาก่อนหน้านี้ขณะที่ฉันกำลังสงสัยและคิดอยู่นั้นเสียงเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งนั่นคือฉัน เขาไม่ได้พูดภาษาที่ฉันฟังไม่ออกแต่เขาพูดภาษาที่ฉันเข้าใจด้วยจิตเขาพูดกับฉันด้วยจิตคือใช้ความคิดส่งถึงฉันเขาพูดโดยไม่ได้ขยับปากเลยแต่มีเสียงออกมาจากตัวเขาเป็นกระแสจิตที่ออกจากตัวของเขาส่งถึงฉัน ฉันตอบเขากลับไปด้วยความคิดนั่นคือฉันใครคือฉันแล้วทำไมถามแบบนี้ ฉันคิดภายในใจของฉันพร้อมกับยังคงงงกับคำถาม ฉันคิดในใจอีกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันมาที่นี่และที่นี่ที่ไหนฉันกำลังมองหาโจเขาอยู่ไหน ฉันแค่คิดภายในจิตใจของฉันแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจและรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมเขารู้ความคิดของฉันฉันพูดกับตัวเองด้วยความคิด เมืองนี้ไม่ใช่ที่ที่เธออยู่ไม่ใช่สถานที่ของมนุษย์ มีเสียงออกมาจากเขา นี่เป็นอีกครั้งที่เขาพูดโดยที่ปากของเขายังคงนิ่งอยู่นี่เขากำลังใช้ความคิดคุยกับฉันฉันฟังความคิดของเขาได้และเขาก็เช่นกันฟังความคิดของฉันได้ หมายเหตุตอนที่หนึ่งพลังงานอยู่รอบตัวเราความคิดเป็นพลังงานถูกส่งออกเป็นกระแสคลื่นพลังงานความถี่ออกจากตัวของเราไปรอบตัวเราทั่วจักรวาลและถูกส่งไปยังมิติอื่นที่อยู่ไกลล้นล้าตัวเรานี้คุณยิ่งส่งความคิดมากเท่าไรมิติอื่นรับรู้ถึงความคิดของคุณพลังงานแห่งความคิดของคุณเป็นตัวแทนคำพูดของคุณที่ส่งออกไปเพื่อบอกบางสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ต่อองค์การให้มิติที่สามได้รับรู้สิ่งนั้นยิ่งคุณคิดด้วยแรงปรารถนาอันแรงแกล้งกล้ามากเท่านั้นสิ่งที่คุณส่งกระแสความคิดออกไปมันจะดึงดูดบางสิ่งที่เหมือนกันหรือคล้ายกันกลับเข้ามาหาคุณ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด ติดตามตอนที่สองเรื่องมิติใหม่ร่างกายฉันเปลี่ยนแปลงไปความคิดเนรมิตชีวิต วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยระบบ เอ ไอ หากมีการสะกดภาษาไทยและอังกฤษผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ผู้สนใจหนังสือเล่มนี้มีวางจำหน่ายขายในร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเช่น ซี เอ็ด ไนน์ อิน Google Play ฝากกดไลค์กดติดตามและร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ